เรื่องเล่าผี ตอน นั่งห้างข้างต้นไทร ย้อนไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วตอนประมาณกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อก่อนความสะดวกสบายมันไม่มีมากเหมือนสมัยนี้บ้านช่องห้องหอรถราไฟฟ้าต่างๆก็ยังไม่เจริญเท่าสมัยปัจจุบัน พรานแสงแกเป็นนายพรานที่ชอบเข้าไปล่าสัตว์ในป่าใหญ่ ซึ่งป่าแห่งนั้นคนในพื้นที่เขาเรียกกันว่าป่าเรือไม้ขุด สาเหตุที่เรียกว่าป่าเรือไม้ขุด ก็เพราะว่าสมัยก่อนโน้นได้มีการตัดไม้ขุดเรือบนป่า แต่ว่าเรือลำนั้นเอาลงมาไม่ได้ ก็เลยยังมีร่องรอยของเรือหลงเหลือให้ได้เห็นอยู่ และมันก็เป็นป่าที่พรานแสงแกชอบขึ้นไปล่าสัตว์อยู่เป็นประจำโดยส่วนมากพรานแสงจะเข้าป่าไปแค่วันสองวันเท่านั้น มีแค่ไม่กี่ครั้งที่แกไปนอนค้างอ้างแรมเป็นอาทิตย์ ป่าแห่งนั้นจะมีต้นไทรขนาดใหญ่ที่ขึ้นตระหง่านอยู่กลางป่าดิบดงทึบ พอถึงฤดูกาลที่ลูกไทรสุกมันก็จะมีสัตว์ป่าน้อยใหญ่พากันมาหากินแถบนั้นเป็นจำนวนมาก และการไปล่าสัตว์ในแต่ละครั้งส่วนมากสัตว์ที่พรานแสงได้กลับมาก็จะเป็นพวกหมูป่า กวางหรือกระจงเป็นต้น แกเล่าให้ฟังว่ามันมีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นแกได้เตรียมตัวจะเข้าป่าไปพร้อมกับเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าลุงเจ้ย วันนั้นพรานแสงก็ได้เตรียมปืนแก๊ปและปืนลูกซองข้าวสารอาหารแห้ง และที่ขาดไม่ได้คือดินปืนลงอาคมและเขี้ยวหมูโทน หลังจากเตรียมตัวเสร็จแล้วก็เดินมุ่งหน้าไปยังกระท่อมริมเขา ซึ่งเป็นจุดนัดพบที่ได้ตกลงกันเอาไว้ วันนั้นพรานแสงและลุงเจยได้เดินขึ้นเขาเข้าป่ากันตอนประมาณช่วงเที่ยง กว่าจะไปถึงต้นไทรใหญ่กลางป่าเรือขุดเวลาก็ปาเข้าไปห้าโมงเย็นกว่าๆแล้วล่ะ ตอนนั้นดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะลาลับลงไปทุกที พรานแสงกับลุงเจยเลยพากันรีบทำห้างไว้นั่งบนต้นไม้ใกล้ๆกับต้นไทรใหญ่ ก่อนที่ความมืดจะปกคลุมพื้นป่าจนมองอะไรไม่เห็น ผ่านไปครู่ใหญ่ๆหลังจากทำห้างกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย พรานแสงและลุงเจ้ยก็ได้นั่งล้อมวงกินข้าวที่ห่อเตรียมกันมาจากบ้าน พอกินอิ่มแล้วก็รีบทำธุระส่วนตัวจากนั้นก็พากันขึ้นไปนั่งอยู่บนห้าง นี่ไอ้เจ้ย เอ็งรู้ใช่ไหมว่าถ้าขึ้นมานั่งบนห้างแล้วนะเขาห้ามลงจากห้างจนกว่าจะถึงตอนเช้าของวันพรุ่งนี้ กลางคืนถ้ามีใครมาเรียกก็ห้ามขานรับเด็ดขาด หากได้ยินเสียงอะไรก็ให้เงียบไว้ เออนะรู้ๆกันอยู่กูจะนั่งให้เงียบเลย ที่พรานแสงต้องกำชับเป็นหนักหนาก็เพราะว่าลุงเจ้ยแกไม่เคยขึ้นมาที่ป่าใหญ่แห่งนี้ และนิสัยส่วนตัวของแกนั้นก็เป็นคนปากพล่อยนั่นเอง ค่ำนั้นหลังจากที่พระอาทิตย์ได้ลาลับขอบฟ้าลงไป ป่าทั้งป่าก็เซ็งแซ่ไปด้วยเสียงของแมลงกลางคืน กระทั่งผ่านไปถึงตอนราวๆสามสี่ทุ่ม มันก็มีเสียงฝีเท้าสัตว์ใหญ่ที่กำลังเดินเข้ามาบริเวณใต้โคนต้นไทร ลุงเจ้ยเลยกระซิบบอกพรานแสงว่า เฮ้ยไอ้แสง มึงดูดีๆนะกูได้ยินเสียงสัตว์มันเข้ามากินลูกไทรแล้ว พรานแสงเลยตอบไปว่า เออกูก็ได้ยิน มึงน่ะเงียบๆไว้ไอ้เจ้ยเดี๋ยวสัตว์ก็ได้ยินเสียงเองหมดหรอก ขณะที่เสียงนั้นมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พรานแสงเลยยกปืนลูกซองขึ้นประทับบ่า กวาดแสงไฟฉายไปยังต้นเสียงแล้วเหนี่ยวไกปืนในแทบจะทันที หลังจากเสียงปืนที่กัมปนาทได้เงียบลง หมูป่าขนาดใหญ่ได้ล้มลงแน่นิ่งอยู่บนพื้น ลุงเจ้ยเห็นว่าคืนนี้ได้สัตว์ใหญ่แกเลยพลั้งปากอุทานออกมาว่า ลาบปากแล้วกู พอพรานแสงได้ยินอย่างนั้นก็เลยตบกระบาลไปทีหนึ่งแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่โมโหว่า ไอ้เจ้ย มึงนี่ปากพล่อยนะ เดี๋ยวเหอะมึงระวังจะเจอดีเขาละ และมันก็จริงอย่างที่พรานแสงได้ลั่นวาจาเอาไว้ เพราะผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีหมูป่าที่นอนแน่นิ่งตัวนั้นมันกลับลุกขึ้นมายืนอย่างหน้าตาเฉย พรานแสงแกก็รับรู้ได้ถึงความไม่ปกติของป่าเลยส่องไฟไปที่ตัวหมู แล้วใช้ปืนแก๊ปยิงซ้ำเข้าไปอีกครั้ง แต่คราวนี้เหมือนว่าหมูป่าตัวนั้นมันไม่ได้สะทกสะท้านกับกระสุนที่ยิงเข้าใส่มันเลย พรานแสงรู้ได้ในทันทีว่ามันไม่ใช่หมูป่าธรรมดาอย่างแน่นอน และเมื่อส่องไฟดูดีๆแล้วก็พบว่ามันเป็นหมูโทนที่มีเขี้ยวยาวงง ซึ่งนั่นมันอาจจะเป็นผีป่าผีโป่งที่จำแลงแปลงกายมาก็ได้ เพราะในป่าดิบดงลึกอย่างนี้มันมักจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้อยู่เสมอ พรานแสงเลยไม่รอช้ารีบยัดปืนแก๊ปด้วยกระสุนลงอาคมแล้วยกปืนขึ้นประทับบ่าเหนี่ยวไกยิงลูกตะกั่วเข้าใส่หมูป่าตัวนั้นอีกรอบ ซึ่งก็ทำให้มันล้มตึงจนนอนแน่นิ่งไป พอทุกอย่างกลับมาเป็นปกติได้เพียงชั่วอึดใจ จู่ๆมันก็มีลมพัดกรรโชกราวกับว่าพายุใหญ่กำลังใกล้เข้ามา และแล้วสายฝนก็เริ่มโปรยเม็ดลงมาหนักขึ้นเรื่อยๆ พรานแสงเห็นท่าไม่ดีแล้วจึงบอกกับลุงเจ้ยไปอีกว่า
มึงอยู่นิ่งๆ แล้วหุบปากให้เงียบเลยนะ
สายฝนได้ตกลงมาไม่ถึงห้านาทีแล้วมันก็หยุด พรานแสงและลุงเจ้ยนั้นนั่งรออยู่จนดึกแต่ก็ไม่มีสัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ที่จะเข้ามาแถวบริเวณต้นไทรเลยแม้แต่ตัวเดียว พรานแสงและลุงเจ้ยก็เลยนั่งสับประงกหลับๆตื่นๆอยู่บนห้างเพราะคิดว่ายังไงคืนนี้มันคงไม่มีตัวอะไรที่จะเข้ามาให้ได้ยิงแล้วล่ะ กระทั่งผ่านไปจนถึงช่วงประมาณตีสองพรานแสงและลุงเจ้ยที่กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นเนื่องจากบรรยากาศของป่าดิบที่เย็นยะเยือกก็ได้ยินเสียงกลองยาวและฉิ่งฉาบที่ค่อยๆดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ คือบริเวณป่าแถบนั้นมันไม่มีบ้านคนเลยแม้แต่หลังเดียว แล้วในยามดึกสงัดท่ามกลางป่าลึกแบบนี้ใครมันจะมาตั้งขบวนแห่กลองยาวกันล่ะ เสียงแห่กลองยาวมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วมาหยุดที่ใต้ต้นไทร จากนั้นไม่นานเสียงแห่ก็เริ่มเคลื่อนไกลออกไปเรื่อยๆลุงเจ้ยเลยกระซิบกับพรานแสงว่า อะไรวะพวกนั้นมันมาจากไหน ลุงเจ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำจู่ๆแกก็มีอาการตาเหลือกตาค้างแล้วพูดด้วยเสียงที่ทุ้มใหญ่ออกมาว่า
มึงพามันมาทำไม ไอ้ห่านี่มันปากดี กูจะเอามันไปอยู่ด้วย <laughs>
พรานแสงแกรู้ได้ด้วยไหวพริบเลยพูดออกมาว่า อย่าเลยท่านเจ้าป่าเจ้าเขา เราแค่มาหาสัตว์ที่หมดอายุขัยเพื่อนำไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวไม่ได้มาลบหลู่ท่านนะขอรับได้โปรดไว้ชีวิตไอ้เจ้ยด้วยเถอะ
ไม่ กูไม่ยอม มันมายามกู กูไม่ยอม
สถานการณ์ที่มันบีบบังคับในตอนนั้นก็ทำให้พรานแสงคิดอะไรไม่ออก แกเลยถอดเขี้ยวหมูคู่กายออกมาจากคอแล้วบริกรรมคาถาบางอย่างลงไป จากนั้นก็นำไปคล้องไว้ที่คอลุงเจ้ย แล้วในทันทีทันใดนั้นเองลุงเจ้ยก็กรีดร้องจนเสียงดังลั่นป่าและหมดสติลงไป พรานแสงเห็นท่าไม่ดีเลยเปิดกระปุกดินปืนแล้วนำมาเทใส่อุ้งมือ จากนั้นก็ท่องคาถางึมงำอยู่ชั่วครู่แล้วโรยดินปืนลงไปที่พื้นดิน ซึ่งคืนนั้นมันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก พอรุ่งเช้าพรานแสงได้ปลุกลุงเจ้ยให้ตื่นขึ้นมา เมื่อมองไปยังจุดที่หมูป่ามันนอนแน่นิ่งอยู่เมื่อคืนนี้มันกลับมีเพียงความว่างเปล่าไม่มีร่างของหมูป่าหรือรอยหยดเลือดใดๆทั้งนั้น พอปีนลงจากห้างได้แล้วทั้งคู่ก็รีบเดินกลับลงมาจากเขา โดยระหว่างทางที่เดินเลาะป่ามานั้น จู่ๆลุงเจ้ยก็ได้พูดอะไรแปลกๆออกมาว่า ไม่อยู่แล้วนะกูไปก่อน พรานแสงเลยรีบหันกลับมาดูแต่ลุงเจ้ยก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว พรานแสงเลยรีบเดินลงจากเขา ซึ่งพอเดินพ้นออกมาจากชายป่าแล้วแกก็รีบเดินไปหาหมอไสยศาสตร์ในหมู่บ้าน ซึ่งเมื่อถามไถ่ถึงต้นสายปลายเหตุแล้ว หมอไสยศาสตร์ก็บอกว่า ลุงเจ้ยยังอยู่แต่เจ้าป่าเจ้าเขาไม่ให้กลับมา พรานแสงเลยขอความช่วยเหลือแล้วนำทางหมอไสยศาสตร์เดินย้อนกลับเข้าไปดูที่ป่า ซึ่งเมื่อเดินเข้าป่าไปได้ไม่ไกลมากนักหมอไสยศาสตร์ก็นั่งลงจุดธูปแล้วหลับตาท่องคาถาทำปากขมุบขมิบ จากนั้นแกก็สื่อสารกับเจ้าป่าเจ้าเขาผ่านทางกระแสจิตซึ่งสรุปใจความได้ว่า เจ้าป่าเจ้าเขาต้องการชีวิตลุงเจ้ย หมอไสยศาสตร์เลยบอกว่า ไม่ได้หรอกเพราะลุงเจ้ยเขายังมีครอบครัวที่ต้องดูแล การเจรจากันผ่านทางกระแสจิตของหมอไสยศาสตร์กับเจ้าป่าเจ้าเขาก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่ง สรุปว่าหมูป่าตัวเมื่อคืนนี้มันคือบริวารของเจ้าป่า ถ้าอยากจะได้ตัวลุงเจ้ยกลับคืนไปต้องเซ่นหมูและไก่อย่างละตัวและเหล้าอีกหนึ่งขวด พรานแสงจึงรีบกลับเข้าหมู่บ้านเพื่อไปเตรียมของมาไหว้ทำการเปิดป่า เมื่อทำพิธีต่างๆเสร็จแล้ว พอพรานแสงเดินเข้าป่าไปได้ไม่ไกลนัก ก็ไปเจอลุงเจ้ยแกนอนอิดโรยอยู่ใต้โคนต้นไม้ พรานแสงเลยพาลุงเจ้ยกลับบ้าน แล้วนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ลุงเจ้ยก็ได้ปฏิญาณตนเอาไว้ว่าจะไม่เข้าป่าไปล่าสัตว์อีกแล้ว ส่วนพรานแสงนั้นก็ยังคงล่าสัตว์อยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ไม่เอาใครไปด้วยก็เท่านั้นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ